วิชาตัวเบาถ่ายทำและตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ ก่อนอื่นเราต้องไปเตรียมไฟล์บนฉากเขียวก่อนครับ ไปที่แอป Edit ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปนะครับ จิ้มบวกตรงนี้ครับ เลือกคลิปนะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้ยไม่ใช่เลือกคลิปฉากเขียวก่อนโอ้ยนี่ครับ พื้นสีเขียวมาก่อนครับ เพิ่มเข้ามาครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จิ้มมาที่ Overlay ครับ แล้วก็เลือกคลิปของเราเข้ามานะครับ รอสักครู่นะครับ เขากำลังโหลดนะครับ โหลดเข้ามาแล้วนะครับ นี่เข้ามาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการนะครับ ขยายให้มันได้ขนาดที่เราต้องการนะ ปั๊บนะครับ ค่อยๆนะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ให้มันพอดีครับวันนี้เขาจะมีเส้นไกด์บอกนะ เป๊ะเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ต่อมานะครับ ขอดูก่อนนะครับ ว่าเราขยับกี่วินาทีตรงไหนท่าทางที่หล่อๆหน่อยประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ ไม่ให้ยาวเกินไปครับ ประมาณนี้นี่น่าจะหล่อแล้วนะครับ ขอแบ่งก่อนนะครับแบ่งแล้วก็ลบตัวท้ายออกนะ ประมาณนี้ก็พอครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวขอตัดข้างหน้านิดนึงนะ ข้างหน้าเหมือนมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับ แบ่งข้างหน้านิดนึงนะ หาซีนสวยๆแล้วกันนะครับ กลับมาหน่อย นะครับ นี่มาถึงตรงนี้ เดี๋ยวขอตัดตอนท้ายให้มันเท่ากันนิดนึงนะครับ แบ่งนะครับ แล้วก็ลบทิ้งไปก่อนนะครับ ต่อมานะครับ ใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Cut out ครับ มาที่ Cut out นะครับ นั่งรอสักครู่นะครับ โอ้เลือกกำหนดเองดีกว่าครับนะครับ แล้วก็จิ้มบวกไปนะ นั่งเลือกไปครับ เลือกพื้นที่ให้มันเต็ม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 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ จิ้มต่อครับที่ตาม Object ครับ นั่งรอสักครู่ครับ จิ้มเสร็จไปครับ เรียบร้อยครับ เราได้ฉากเขียวแล้วนะครับ ส่งออกไปครับ ส่งออกไป HD ก็พอครับ Export ออกไปครับ1รอบครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่แอป Spring เลยครับ จิ้มมาที่แอป Spring ครับ แล้วก็มาสร้างใหม่ครับ จิ้มบวกครับ เลือกคลิปเลยครับทีนี้นะครับ เลือกคลิปตัวที่เราถ่ายเอาไว้นะครับ เป็นเรื่องเป็นราวอยู่ไหนนะ ตัว ไหนเอ่ยนี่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 ตัวนี้มาหนึ่งตัวก่อนครับมาแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับ ลองจิ้มบวกตรงนี้ทีนะมันจะได้เจอพื้นที่ทำงานนะครับ เลือกนะครับตำแหน่งที่เราต้องการนะ ดู action ก่อนไอตัวที่2นี้นะ ดูนะมันกวาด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 เดี๋ยวดูผมดูแป๊บนึงครับ ดู action เขาก่อน ประมาณนี้ ประมาณนี้ตึ๊ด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 อย่างนี้นะครับ ใช้เครื่องมือแยกนะครับ แล้วก็ลบออกไปนะครับ แล้วก็มาดูก่อน ต้องดู action ทีละนิดครับ นี่ครับ ตอนที่เราเดินมานี่โอเคครับ ตรงนี้ก็ได้แยกเลยครับ แยกปุ๊บแล้วก็ลบส่วนหน้าออกไปครับ ลบครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราจิ้มคำว่าการวางซ้อนมาเลยครับ แล้วก็เลือกคลิปตัวพื้นเขียวที่เราทำเอาไว้นะครับ เข้ามาแบบนี้นะครับ จิ้มที่พื้นที่ทำงานนะครับ จิ้มที่คลิปด้านล่างนะครับ ขอตัดให้มันเท่ากันก่อนแล้วกันนะคลิปมันยาวเหมือนกันเนาะ อันนี้ยาวเหรอ เอายาวเนาะ ตัดให้เท่ากันก่อนแล้วกันนะครับ ตัดแยกนะครับ แล้วก็ลบส่วนท้ายออกไปนะครับ หลังจากนั้นมาที่คลิปด้านล่างนะครับ มาที่เครื่องมือตัวแรกก่อนเลยนะครับ เครื่องมือแปลงนะครับ เนี่ยครับ มาด้านล่างสุดนะครับทำให้มันพอดีนะครับ แล้ว back กลับมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่านะครับ chroma key ครับ แล้วก็เปิด on เลยครับ จึ๊กเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ มาดูตรงนี้ ดูนิดหนึ่งนะครับ ดูการลบจากหลังเขาเนียนไหมขอดูนิดหนึ่งนะครับ ถือว่าเนียนนะถ้าเนียนก็จับเจ้าตัวนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ให้มันจับตัวนี้ จับไม้กวาดด้านบน นี่จับเสาด้านบนเฮ้ยทำไมไปอยู่ข้างบนนั่งงั้นทำให้เพื่อนงงครับแหมขอเอาไม้กวาดมาดูข้างล่างดูซิมีอะไรอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะครับทำง่ายๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับง่ายๆเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ export ไปใช้งานได้เลยครับ จารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ